มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธานาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึง 42,000 ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบขับแคบใจ เหมือนนกร้ายรังเร่ อยู่เอกา ถึงเกร็ดยานบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเกล้ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้ง ผัดหน้า จับขมเอาเหมือนชาวไทย โอสามันพันแปรไม่แท้เที่ยงเหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิต คิดหมาย มีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึงคิดถึงบางพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา